คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน จะได้รู้คนขายชาติ กูขอเตือน เปล่า ไม่ใช่ผมหรอก แต่เป็นคุณต้อม-ยุทธเลิศ สิปปภาค ผู้กำกับหนังคนดังนู่น เห็นวันก่อนโพสต์ข้อความ พร้อมภาพโปสเตอร์หนังบุปผาราตรี ประกาศบุปผาราตรี ยุทธเลิศคือเจ้าของลิขสิทธิ์และจักรวาลของหนังแต่ผู้เดียวบนโลกใบนี้ ยังไม่เคยอนุญาตให้ใครเอาไปทำภาคต่อ ไม่ว่าจะเป็นการ Reboot หรือ Remake หรือรีอื่นใดทั้งสิ้น มีเพียงครั้งเดียวที่อนุญาตให้ไปทำใหม่คือบุปผาราตรี The Musical แต่นั่นก็เฉพาะในแบบละครเวที และขอลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าในแบบหนังภาคต่อไม่มีนะครับ ที่จะมีคือบุปผา in New York หรือบุปผาราตรีห้า ซึ่งอยู่ระหว่างพัฒนาบท ซึ่งยุทธเลิศยังคงอยู่ตำแหน่งเขียนบทกำกับภาพยนตร์และเจ้าของจักรวาลบุปผาแต่ผู้เดียวเช่นเดิมปลอสำหรับใครที่คิดจะเคลมกรุณาหยุด ยุทธเลิศไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะมึง กูขอเตือน ครับ เพื่อจะได้รู้ว่าใครคิดจะเคลมปัญญาสมองคุณต้อม ก็เลยลองถาม เอ ไอ ดู และมันได้คำอธิบายมาด้วยแฮะว่า ภาพยนตร์เรื่องบุปผาราตรีมาลีรัตติกาล มีการเปลี่ยนแปลงทีมงานครั้งใหญ่ โดยเฉพาะในส่วนของนักแสดงและผู้กำกับ เพื่อให้ภาพยนตร์มีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เดิมทีเป็นการกำกับโดยพิงลำพะเพิงร่วมกับ Be On Cloud แต่มีการปรับเปลี่ยนโดยดึงก๊อฟสรรัตน์จิระบวรวิสุทธิ์จากธี่หยดและนาคีมารับหน้าที่เขียนบท และมีการเสริมทีมผู้กำกับโดยมีปอนกฤษดาจากคินพอสเดอะซีรีส์และวีวิโอเลตมาร่วมงานด้วย การปรับเปลี่ยนนี้ทำให้ต้องเลื่อนการเปิดกล้องจากเดิมออกไป เพื่อระดมสมองปรับบทให้ perfect และสร้างความคาดหวังให้ภาพยนตร์มีความเฮี้ยนและทันสมัยกว่าเดิม นี่ถ้าเอาตาม เอ ไอ ว่าก็น่าจะเป็นทีมงานนี้กระมังที่คุณต้อมได้ส่งสารไปถึง ซึ่งก็ให้แปลกใจอยู่ว่าจะทำหนังบุปผาราตรีหรือแม้จะใช้ชื่อบุปผาราตรีมาลีรัตติกาลก็เถอะ ก็น่าจะได้คุยปรึกษาหารือหรือบอกกล่าวคุณต้อมมาก่อน อย่างน้อยก็เป็นการให้เกียรติกันและกัน แต่เมื่อไม่มีการคุยกัน ก็เห็นจะเป็นสิทธิ์โดยชอบที่คุณต้อมจะโพสต์เช่นนี้ หรือหากเวลานี้ทางทีมงานจะได้เปลี่ยนชื่อ เพราะเรื่องขึ้นมาใหม่แล้ว ถ้าอย่างนั้นคุณต้อมก็ไม่มีสิทธิ์จะไปวอลแวร์กับเขา แต่ควรที่จะได้พัฒนาบทบุปผาราตรีห้าให้เสร็จสมบูรณ์เร็ววัน ไม่ใช่ไร ผมน่ะรอแล้วรอเล่ามาหลายโปรเจกต์แล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดูผลงานหนังเรื่องใหม่ของคุณต้อมสักเรื่อง และตั้งแต่บุปผาราตรีภาคแรก บุปผาราตรีเฟสสอง ตามมาด้วยบุปผาราตรี สามจุดหนึ่ง และบุปผาราตรี สามจุดสอง จนถึงบุปผาอาริกาโตะ ผมเห็นต้องสารภาพตามตรงว่าไม่เคยพลาดชม ลงมือเสียทีได้ไหม หรือถ้าไม่มีนายทุน ผมว่าด้วยชื่อชั้นที่เป็นหนึ่งในจอมยุทธภพหนังไทย คุณต้อม หอบโปรเจกต์เดินเข้าไปคุยกับผู้บริหาร Netflix เมื่อไหร่ก็น่าได้งบทันที แต่ต้องบุปผาราตรีนะ โปรเจกต์อื่นผมไม่มั่นใจ ยิ่งเฉพาะแนวหนังเกี่ยวกับการเมืองไทยในยุคพ่อนายกเป็นใหญ่ และเป็นอภิสิทธิ์ชนด้วยแล้วนั้น คงยากที่จะได้สร้าง ไม่เชื่อก็ลองถามคุณเด๋อดอกสะเดาดูได้ กว่าจะเข็นหนังโอ๊กอาร์คออกฉายในตอนนั้นได้ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคจนแทบท้อ ก่อนสรุปลงที่ชื่อโวกวากและเจ๊งไปเรียบร้อย อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณต้อมคิดจะคิดพล็อตสร้างหนังสงครามไทยกัมพูชาที่เพิ่งผ่านไป ผมก็ว่าดีอยู่นะ แต่ต้องกล้าทำให้ถึงลงลึกให้รู้ไปเลยว่า ใครคนไหนที่โทรสั่งกองทัพให้หยุดยิงกัมพูชาในนาทีหน้าสิ่วหน้าขวาน จะได้รู้ว่าคนขายชาติอ้อตัวนี้เอง คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สตอแมน